สวพ.อุบลช่วยประชาชน
ครับ
อีกนิดนึงค่ะก่อนที่เราจะพักช่วงนี้นะคะเรื่องราวจะบอกว่าเรื่องราวดีๆหรือจะบอกว่าเรื่องราวรันทดก็ไม่แน่ใจนะคะก็คือ2ส่วนค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็คือเป็นเรื่องของเด็กหญิงอายุ 11 ปีนะคะที่โรงเรียนบ้านดุมใหญ่ดงยางอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อืม ครับ
ที่เธอได้เขียนจดหมาย
อืม
ถวายฎีกาค่ะขอความช่วยเหลือ
อืม
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของการถวายฎีกานะคะเนื่องจากว่าน้องเนี่ยบอกว่ามีฐานะยากจนนะคะก็เลยเขียนจดหมายเขียนฎีกาไปที่สำนักราชเลขานะที่พระบรมมหาราชวังเนี่ยนะคะทีนี้พอเขียนไปเนี่ยปรากฏว่าทางสำนักราชวังค่ะ
อืม ครับ อืม
เขาเรียกว่าสำนักราชเลขาใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ได้มีการประสานมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ประสานไปที่ทางหน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียนนะคะก็คือสพป.
สพปอุบลเขต1
ให้ไปดูแลน้องค่ะก็เลยส่งผลให้เมื่อวานนะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านประทีปกิรติเรขานะคะแล้วก็ทางเข้าใจว่าเป็นผอ.สปม.นะคะก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องคนนี้ค่ะน้องคนนี้ชื่อว่าเด็กหญิงสิริลักษณ์พลสมัครนะคะ
ครับ ครับ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านดุมใหญ่ดงยางอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งน้องได้เขียนจดหมายถวายฎีกาขอความช่วยเหลือจากสำนักราชเลขาเนื่องจากว่าฐานะเนี่ยยากจนนะคะคุณพ่อป่วยแล้วก็มีความพิการนะคะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ส่วนคุณแม่ก็ป่วยเหมือนกันนะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยยังพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแต่ก็ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ค่ะทำให้ไม่มีรายได้ที่จะ
ครับ
มาเป็นค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องของการศึกษารวมถึงน้องเขาก็ห่วงว่าอนาคตเนี่ยนะจะได้เรียนต่อไหมเพราะว่าเรื่องของการเรียนมันเป็นชีวิตเลย
อา ต้องใช้
นะคะ
ต้องใช้เงินด้วย
ซึ่งก็เลยทำให้น้องเนี่ยเขียนจดหมายไปที่สำนักราชเลขานะคะซึ่งสำนักราชเลขาก็ได้รับจดหมายขอความช่วยเหลือแล้วก็เลยแจ้งมาที่จังหวัดนะคะแล้วก็ทางสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ค่ะให้ดำเนินการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะซึ่งการช่วยเหลือในเบื้องต้นเมื่อวานค่ะโรงเรียนนะคะก็ได้จัดซื้อรถจักรยาน2ล้อ
ครับ
ให้น้องนะคะเพื่อใช้ในการเดินทางไปโรงเรียนแล้วก็ดูแลเรื่องของอาหารกลางวันโดยปกติแล้วโรงเรียนเนี่ยเขาก็จัดเรื่องอาหารกลางวันให้เด็กอยู่แล้ว
ครับ
หัวละประมาณ20
ก็
บาทมั้ง
ครับไม่รู้สิครับอาจจะไม่ครบทุกโรงเรียนหรือเปล่า
หรือ เคยถาม ไม่ค่ะอันนี้เป็นนโยบายอยู่แล้วค่ะเรื่องของอาหารกลางวันนะคะแล้วก็ประชาชนชุมชนในส่วนของอบต.นะคะเขาก็ให้การช่วยเหลือค่ะอันนี้น่าประทับใจนะคะเพราะว่าทางชาวบ้านมีการรวบรวมเงิน
อืม อืม
นะคะ เห็นตัวเลขค่ะ 10,260 บาทนี่ชัดเลยว่าไปขอบริจาคมา
11,260 บาท
ใช่ 11,260 บาทนั่นก็คือเงินแบบ
ครับ ตัวเลขไม่กลม
จากน้ำใจ
ฮะ
เงินจากน้ำใจของชาวบ้านที่เขามีการรวบรวมกันแล้วก็นำมามอบให้น้องนะคะไม่ใช่เงินหน่วยงานภาครัฐนะคะ
ครับ ใช่
อันนี้เป็นเงินบริจาคเงินน้ำใจนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1เนี่ยก็ได้มอบทุนการศึกษาเบื้องต้นให้น้อง 5,000 บาทเมื่อวาน
อันนี้เป็นเงินหน่วยงาน
ค่ะเป็นเงินหน่วยงาน
ตัวเลขจะกลมๆ
ใช่ถูกต้องเห็นชัดเนี่ยถ้าตัวเลขแบบนี้เป็นเงินบริจาค
<laughs> ฮะ ถ้าตัวเลขแบบ
<laughs> ตัวเลขกลมๆแบบนี้ เป็นเงินหน่วยงานนะคะแล้วก็บอกว่าจะสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของด้านการศึกษาจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาภาคบังคับ
<laughs> ครับ ครับ
สวพ.อุบลช่วยประชาชน